ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พา ท่านผู้ชมนะครับ มา ดูถั่วพูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่กำลัง เก็บขายอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ จะ พาท่านผู้ชม มาดูศัตรูพืช หรือแมลงศัตรูหรือโรคของ อ่าถั่วพูนะครับ จริงๆก็เป็น เหมือนผักทั่วๆไปนะครับ ที่ มีแมลงรบกวนนะครับ และก็มีโรค ของเขานะครับ เอามาพูดถึง โรคก่อนนะครับ ถ้าเป็นโรคนะครับของเขาก็เป็น น่าจะเป็นโรคเชื้อรานะครับ โรคเชื้อราถั่วพูนะครับ ส่วนมากจะเป็นเยอะนะครับ เชื้อรานะครับ ทางสวนก็เป็นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ จริงๆ ปลูกยากอยู่ครับ เพราะว่ามาชนตอนหน้าแล้งด้วยนะครับ ซึ่งอากาศก็จะร้อนนะครับ ทีนี้ โรค ก็จะเกิดขึ้นนะครับ โรคเชื้อรานะครับเนี่ยทางสวนกำลังพบอยู่นะครับ เป็นโรคเชื้อรานะครับ ยังไม่เคยได้ฉีดนะครับ แต่ ที่ใช้อยู่ก็คือ ถ้าเป็น สารเคมีนะครับ ก็ เมทาเลซินนะครับ ใช้เมทาเลซินช่วยได้นะครับ แต่ถ้าปลอดสารนะครับ ก็คือ อพวกโรคเชื้อราก็มีวิธีแก้อย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใช้ สารเคมีนะครับ แต่เราไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นนะครับ ก็คือต้องใช้นะครับ เพราะว่า มันเป็น โรคที่ รักษายากนะครับ เชื้อรา นี่นะครับ นี้แปลงนี้ได้เก็บอยู่นะครับ ซึ่งทีนี้ ศัตรูของเขาที่ ทำให้เขา อาจจะตายได้นะครับ ก็มี เพลี้ยนะครับ เพลี้ย เดี๋ยวผมพาดูนะครับ เพลี้ยอ่อนนะครับ หรือหลายๆคนก็เรียกว่า เป็นเพลี้ยน้ำมันบ้าง หรือเพลี้ยตัวดำๆนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เป็นเยอะนะครับ แปลงนี้เป็นเยอะมาก เพราะว่า ตอนที่ปลูกแปลงนี้นะครับ ตอนนั้นยังเก็บ แปลงเก่าอยู่นะครับ ซึ่งแปลงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลทั่วถึงนะครับ ก็ก็เป็นเยอะนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งก็คือจะออกเป็น ดำๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดำอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่รักษาหรือ เรา ไม่กำจัดเขาออกจากแปลงไม่ไม่ ไม่ดูแลเขานะครับ ต้นถั่วพูที่ ที่เจ้าเพลี้ยดำเนี่ยครับนี่นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตัวดำๆนะครับ นี่นะครับ เพลี้ยดำ หรือเพลี้ยอ่อนหรือหลายๆคนเรียกว่าเพลี้ยน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย อ่าเขาจะกินน้ำเลี้ยง นะครับ กินน้ำเลี้ยงเสร็จเขาก็ วางคงวางไข่ ก็ กลายเป็นเยอะเข้าเยอะเข้าต้น ก็อาจจะตายได้นะครับ ตายไปหลายต้นนะครับเพราะว่า ดูแลไม่ทันนะครับแปลงนี้แต่ยังได้เก็บขายอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่าปลูกกินนะครับ ปลูกกินก็ ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชเพราะว่าปลูกต้นสองต้นนะครับ มันก็พอได้ มันก็มีแต่น้อยแต่ถ้าปลูกส่งตลาด เรายิ่งปลูกเยอะนะครับ แมลงศัตรูพืชหรือโรคพืชต่างๆมันก็ เยอะตามไปด้วยถ้าเราควบคุมไม่อยู่นะครับ มันก็ทำให้ ผลผลิตของเรา เสียหายได้นะครับ บางคนก็ปลอดสารนะครับมีปลอดสารก็ อาจจะ ฉีดบ่อยหน่อยนะครับส่วนมาก แต่ทางสวนนะครับก็คือ ปลอดสารด้วยนะครับ ใช้ยาเมื่อจำเป็นแต่ไม่ได้บ่อยนะครับถ้าเป็นเยอะจริงๆจะใช้นะครับแต่ถ้าป้องกัน ทางสวนก็จะใช้ ปลอดสารนะครับ นี่นะครับยังยังโชคดีนะครับที่ ที่ยังยังเอาอยู่นะครับไม่นั้นแปลงนี้ก็คง ไม่ได้เก็บขายนะครับ นี่พอพอยังพอยังได้อยู่ครับแปลงนี้นะครับ สูงสุดเก็บได้ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถุง ถุงละสามโลนะครับ ก็อาจจะน้อยกว่าแปลงเก่านะครับเพราะว่า มาชนหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวแล้วก็ แล้วก็มาชน หน้าร้อน นะครับมันก็อาจจะ ร้อนสักนิดนึงนี่นะครับ ส่วนมากก็จะตายไปบ้างนะครับแล้วก็เอามาซ่อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หนอนนะครับนี่นะครับ ถ้าพูดถึงหนอนก็จะมี หนอน กินฝักนะครับมันจะมีหนอนกินฝักนะครับ แล้วก็ อ่ากินดอกกินฝักนี่นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย หนอนเจาะดอกนะครับ หนอนเจาะดอก อ่าหนอนเจาะดอกก็มีนะครับ แล้วก็ เจาะดอกแล้วก็จะเจาะฝักด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ อ่าฝัก เราเสียหายนะครับ อืม ก็คือเก็บไม่ได้ เดี๋ยวผมพาผมพาให้ดูนะครับ จะมีอยู่นะครับ นี่นะครับคือ อ่า เจ้าแมลงที่ อ่ารบกวนถั่วพูนะครับ บางคนบอกว่า อ่า ไม่ค่อยมี บางคนบอกว่ามีน้อย อ่าผมว่ามันอยู่ที่ ที่อากาศ แล้วก็ที่ที่ฤดูกาลนะครับ บางคนปลูก อ่าแล้วไม่โดนเลยก็มีเหมือนแปลงเก่านะครับของผม แปลงเก่าไม่โดนเลยครับ ผมปลูกตอน อ่า หน้าฝนก่อนหน้าฝนนะครับ แต่ไปโดนหนอนนะครับ เยอะเยอะมากเพลี้ยดำไม่มีครับอ่าโรคเชื้อราผมยกอ่า ยกล่องนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่หนอนเยอะครับ ทีนี้พอมาช่วงนี้ เจ้าตัวเนี่ยครับ เจ้าตัวเพลี้ย เพลี้ยดำนะครับ เพลี้ยอ่อนเนี่ยครับ มาเป็นแพแบบนี้เลยครับ เยอะมากครับ หนอนไม่ค่อยมีนะครับ หน้านี้ นี่นะครับ เป็นรูปแบบแบบนี้เลยครับ จะเยอะจริงๆ นี่นะครับ ถ้าปลูกกิน ปกตินะครับ ตามบ้านต้นสองต้นพวกแมลงศัตรูพืชก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเยอะนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะๆก็ก็หมั่นดูแลนะครับหมั่นดูแลนิดนึง เดินตรวจเดินดูนะครับ ถ้าปล่อยเขาทิ้งนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ จะบอกว่าไม่มีทางได้ครับ นี่นะครับ เพราะว่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดู อันนี้ครับ กินตั้งต้นนะครับ ต้นกินจนดำนะครับ แล้วก็ฝักด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝักดำเมี่ยมเลยฮะ นี่ฮะ ก็คือจำเป็นต้องใช้ยาครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใช้ยาเอาไม่อยู่ผลผลิตที่ ที่จะออกมา เราเสียหายนะครับ ก็คือต้องใช้หลังจากนี้ใช้ยาไปด้วย แล้วก็ ถ้า เบาบางลงไป เราก็จะลดยาลงแล้วมา ใช้แบบปลอดสารนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตายนะครับ ก็คือดูนะครับ ไม่มีใบเลยฮะ แต่ดีนะครับ พอรักษาเขา เริ่มแตกยอดนะครับ แตกยอดมาใหม่เนี่ยครับ แตกยอดมา แต่นี้คือ คือรักษาหายแล้วนะครับ แต่ก็ยังมี อ่าน้อยๆนะครับ อันนี้แก่แล้วนะครับ ครับผมนี่นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับมา บอกศัตรู พืชและก็โรคของ โรคของ ถั่วพูนะครับ ถ้าถ้าเรา จะปลูก ส่งตลาดนะครับจะปลูกเพื่อการค้านะครับ เราก็ต้องดูแลสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าปลูกกินตามบ้านนะครับไม่จำเป็นต้อง ต้องอะไรมากมายนะครับ นี่มัน มันเริ่มแตกแขนงออกมานะครับ ถ้าใช้ยารักษานะครับก็ร้านขายยาทั่วไปนะครับลองไปสอบถามเขาดูนะครับ เจ้าตัวเพลี้ยดำนะครับมีนะครับ แล้วเราก็เว้นกันในการเก็บนะครับเราฉีดก่อนเว้นระยะในการเก็บเราก็ดูนะครับว่า ช่วงไหนที่เราเก็บเราก็ยังไม่ต้องฉีดนะครับไอ ไอช่วงไหนที่เราเว้นระยะห่างในการเก็บประมาณ สี่ถึงห้า วันอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาดูแลเขาฉีดนะครับ นี่ครับแต่แขนงแต่แขนงมาใหม่นะครับ แปลงนี้ก็ น่าจะไม่นานนะครับเดี๋ยวคงคงรื้อแล้วก็น่าจะปลูกใหม่นะครับเพราะว่า เอ่อถ้า เพลี้ยได้ลงแล้ว ได้ทำลายต้นแล้วและหนอนก็มาแล้วก็คง ก็คงไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลนะครับไม่ค่อยดี นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูนี่นะครับถ้าเป็นหนอนเจาะฝักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเขาจะเจาะเข้าไปในฝักเลยนะครับกิน ในฝักนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้คือ คือเราเก็บขายไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเสียหายเลยนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ ยากไหม ถ้าเราเอาใจใส่ดูแลเขาตั้งแต่เด็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆก็ไม่ยากนะครับแต่ต้นแต่แปลงนี้ ผมจะบอกก่อนว่า ช่วงนั้นคือไปวุ่นอยู่กับการเก็บของแปลงเก่าอยู่แล้วก็มาหยอดเม็ดแปลงนี้ แล้วก็ไม่มีเวลามามาดูแลเอาใจใส่ตรงนี้นะครับก็เลยก็เลยกลายเป็นแบบนี้แต่ยังโชคดีนะครับว่า ยังได้เก็บขายบ้าง ได้ส่งได้ส่งบ้างนะครับ ก็ยังโชคดีอยู่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางใน กับหลายๆคนในการปลูก นะครับ ในการคิดจะปลูกถั่วพูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ